สวัสดีครับเบิ้ลมีข่าวมาบอกครับ ด้วยเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงโปรดให้มีการแสดงผลขึ้นใหม่อีกครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ครับ จากการแสดงโดยมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ วันที่ 2 ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ใครพลาดเมื่อสามครั้งที่แล้วอย่าลืมนะครับ เบิร์ดได้ดูมาแล้ว 2 ตอนครับ สนุกมากครับ ชื่อตอนครั้งนี้คือจองถนนครับ แล้วเจอกันนะครับ
กลับมาในช่วงของเบรกที่ 3 ค่ะ ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เราได้พูดถึงชุดนะคะที่มีความเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะของทั้งการแสดงเลยนะคะ แต่วันนี้ค่ะเรานะคะได้พบกับชุดการแสดงของเอ่อนักแสดงหนุมานนะคะ แล้วก็นางสุวรรณมัจฉาค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์ไก่นะคะ คุณครูไก่ช่วยบอกนิดนึงค่ะว่า นักแสดงนะคะที่สวมชุดวันนี้มาค่ะ มีความโดดเด่นยังไงค่ะ
ได้ครับ แต่ต้องอื่นต้องเอาออกมาข้างหน้า
ค่ะเดี๋ยวเชิญ
ขอ
อ่าเชิญออกมา
ก่อน
อนุญาต
เอา
เลย
ค่ะ
มาเชิญมาสองคนเลยนะ
ค่ะสองคน
อ่า
ครับน้อง
เลย
สองคนเลย
เซฟกับน้องน็อตนะครับอัน
ค่ะ
น้อง
นี้เป็นตัวละครซึ่ง
ตัวละครหลักเลย
ได้รับการออดิชั่นคัดเลือกในเยาวชนนะค
ค่ะ อ๋อช่วงก่อนหน้า
ออดิชั่น
ะ
นี้
ก่อนใช่
ด้วย อ่
ค่ะ
ก่อนหน้านี้นะครับ
า
ในชุดเขาตั้งแต่นางลอยแล้วครับ
เขาก็จะมีการคัดที่ตรง
ค่ะ
character ของ
ใช่แล้วก็ฝีมือนะฮะอันนี้คือหนุมานอันนี้สุพรรณมัจฉาจริง
ลักษณะนักแสดงอือหือ ค่ะอาจารย์
ๆ เนี่ยไม่ใช่มีสองชุดนะ ทั้งหมดประมาณ 500 กว่าชุดนะครับ
ห้าร้อยกว่าชุด
ค่ะเดี๋ยวเชิญอาจารย์ยืนนิด
500 กว่าชุด
เดี๋ยว
นึงค่ะเดี๋ยว
อ่าอ่า
เรายืนแล้ว
เชิญอาจารย์
อ่ายืนยืน
แนะนำพูดคุยกัน
ค่ะโอ้โห
อ่ามาว่าอันเนี้ยหนึ่งที่พูดถึงว่าเราต้องสร้างชุดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายใหม่
ค่ะ
โดยใช้งานศิลปะไทยโบราณจริง ๆ
อือหือ
พิเศษดูนางสุพรรณมัจฉาก็มาดูใกล้ๆไม่เป็นปักมือทั้งสิ้นครับ
ไม่ใช่ผ้าพิมพ์นะคะอาจารย์ โอ้โห
เป็นปักมือ
อืม
เขาเรียกวัตถุดิบอะไรคะไหม
เอาหันหลังหน่อยลูก
อืม
ไหมทองพวกนี้
ค่ะ
ไหมทอง
อันนี้เขียวๆนี่อะไรให้ทาย
แล้วก็ทอพิเศษ
อันนี้เขียวๆนี่อะไรให้ทาย
ปีกแมงแมลงทับ
เป็น
ปีกแมลงทับใช่แล
ใช่ค่ะ
เหรอ
้ว
สวยมาก
เนี่ยเอาปีกแมงทับมาตัดแล้วก็เนี่ยไหมทองแล้วก็ดิ้น พวกนี้เราเรียกว่าดิ้นเงินดิ้นทองพวกนี้
ค่ะ
สั่งมาจากต่างประเทศทั้งสิ้น
เอียงนิดนึงค่ะอาจารย์โอ้โห
แล้วก็มาถอกทอ
แล้วมาปักมาปัก
ค่ะ
มาปักเลยเหรอคะ
hand by hand ชิ้นต่อชิ้น
โอ้โห
แต่ละชิ้นอืม
แต่ละชิ้นเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยปักด้วยมือของคนไทยทั้งหมด
ค่ะ สวยงามมาก
ไม่แปลกใจที่อาจารย์บอกว่าใช้ระยะเวลาในการทำ4-5 ปี
ใช่ครับคือ
ในหนึ่งชุดเหรอคะพี่ฟลุ๊ก
ไม่ไม่ฮะทั้งหมดฮะชุดเนี้ยเฉพาะชุดเนี้ยแปดเดือนผ้าห่มผืนเนี้ยแปดเดือน
ในทั้งหมดทั้งทั้งเซต ผ้านี้แปดเดือน
ค่ะ
แปดเดือนใช้คนปักประมาณสี่คน
อ๋อ
สี่คนในแปดเดือนนะครับเพราะว่าดูดิ้นแต่ละอันเนี่ยมันต้องตัดเล็กๆเล็กๆเองเนี่ยแล้ว
ค่ะอาจารย์
คนปักก็
อือ
มาปัก
ต้องเลือกด้วย
หือ
ใช่ฝีมือจะต้องประณีตมากดูดูใกล้ๆนะฮะ
ค่ะอาจารย์ แล้วปีกแมลงทับไม่ใช่น้อยนะคะอาจารย์ ทั้งผืน
ทั้งผืนค่ะ
ทั้งผืนนะฮะอันนี้เพื่อจะโชว์ความงดงามของศิลปะไทยจริง
ใช่แล้ว ค่ะ
ๆดูกองคอดูกองคอนะ
โอ้โห ค่ะกรองคอด้านบนค่ะ
ด้านบนครับ
เดี๋ยวเชิญนางโซนมัจฉาหันมานิดนึง
อะกองคอนี้ก็เป็นเทคนิคพิเศษแบบงานโบราณ
อ่า
คือ
ค่ะ
ทำงานช่างจิวเวลรี่หรือช่างทองไทย เนี่ยเป็นโลหะแล้วเอามากลึงทับลงไปอีกทีหนึ่ง
โอ
กำลังจะ
เห็นไหมฮะ
คนละชิ้นกัน
ถาม กำลังจะถามครูไก่ว่าคือเรารู้พอครูไก่บอกว่ามันเป็นของใหม่ที่เพิ่งทำ
อืม
ฮะ
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยพอเรามองไปปุ๊บมันเห็นถึงความโบราณ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้เทคนิคต้องบอกงี้ต้องใช้เทคนิคในการทำของใหม่ให้ดูโบราณ
อืม
ใช่ แล้วใช้ใช้
อืม
อ่า
เทคนิคช่างฝีมือโบราณ
อ่า
ค่ะอา
อ่าเนี่ยเนี่ย อ่าดูเครื่องประดับชุดนี้ที่เป็นทับสวงนางทำไม
อันนี้ก็ทำใหม่เหมือนกัน
แต่ว่าทำเรียนแบบงานช่างไทยโบราณทั้งสิ้นครับ
สวยค่ะอาจารย์ ตรงกลางสีเขียวนี่คืออะไร
มรกตแต่เป็นมรกตเทียมมานะ
อ๋อค่ะอาจารย์
เออเพราะว่าชุดการแสดงบางทีต้องแบบ
ค่ะ
ใช่ฮะ
ให้วิงวิงขึ้นมา
ใช่
ใช่ฮะแต่แต่
อืม
ดูแล
ไอเนี้ยจะเป็นเงินแท้แล้วก็
โอ้โฮ
ดูด้านหลังได้เนี่ยยังมีความงดงามของลวดลายอยู่
ค่ะ
คืออาจารย์ที่ออกแบบและสร้างเนี่ยนะฮะคืออาจารย์วีรธรรมตระกูล
ค่ะ
ค่ะ
เงินไทย ท่านเป็นคนที่ศึกษาเรื่องงานโบราณมาทั้งหมด แล้วท่านบอกว่าสร้างให้เหมือนกับเครื่องทรงหรือของโบราณที่เป็นเครื่องทรงจริงๆ
อืม
เพราะว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยมันคืองานศิลปกรรม
ค่ะ
ค่ะ
ของไทยฮะนี่เฉพาะพิเศษเนี่ยดูเครื่องประดับทั้งหมดเนี่ยนี่ครบเซต
ค่ะ ต้นแบบ ค่ะอาจารย์
ค่ะ
นะฮะก็คืออย่างนี้เขาเรียกว่าลูกไม้ปลายมือ อันนี้เขาเรียกว่าแหวนรอบหรือแหวนตะแคง
อืม
อันนี้เรียกว่ากำไลแผงนี้ว่าลูกปะวะหลัง
ค่ะ
ก็ต้องมีครบ
อืม
โอ้โฮ
ตามของโบราณทั้งหมดคือปกติ
ต้องมีครบ
อ้อ
เนี่ยมันจะเป็นใหญ่ๆอะไรก็ไม่รู้สีขาวๆ
ค่ะอาจารย์
เราเราดูเราดูรวมๆ
ดำๆขมุกขมัว
เออ
กันแต่
อ่า
มีความหมายไหม
เราไม่รู้ว่า มันจะต้อง
อ่า
อะมีความหมาย
มีกี่ชิ้นอะไรยังไง
ใช่
มีความหมายมีความหมายก็คือลูกไม้ปลายมือเนี่ยเดิมเนี่ยเขาจะทำเป็นลูกไม้ก็คือเป็นผลไม้อย่างเงี้ย
ความหมายคืออะไรคะอาจารย์ ค่ะ
อืม
จะฝังด้วยอัญมณีแล้วก็เวลาลำมันจะเกิดความอ่อนหวานอยู่ข้างใน
มันจะดูเหมือน
อ๋อไม่
อ่ามันตุ้ง
เป็นผู้หญ
แข็ง
ติ้งตุ้งิติ้งไม่แข็งแหวนตะแคงหรือแหวนรอบนี่ก็คือการนำแหวนวงเล็กๆเนี่ยมาร้อย
งอืม
ค่ะ
ถักด้วยกันต่อกัน เห็นไหมนี่ก็คือแหวนวงแหวนเล็ก
อา
ๆ นะฮะ
อ๋
ค่ะอาจารย์ใช่
เนี่ยหัว
อ
จริงๆด้วย
เป็นฝังเนี่ยแล้วก็เอา
เล็กมาก
ค่ะ
แล้วก็เอาเชือกเนี่ยพันร้อยต่อกันเรียกว่าแหวนรอบ
ค่ะอาจารย์
อ๋
อืม
อ่าแหวนรอบข้อมือนี้ว่าลูกประวรำก็คือเม็ดประคำ
อ
เม็ดพืช
เล็กๆไม่เป็นทองคำ
เม็ดเม็ดประคำอ๋อ
อ่าถ้าโบราณเขาเป็นทองคำไงทุกวันนี้เราก็ใช้เป็นเงินแทน
ค่ะ อืม
ค่ะ
เงินกระไหลทอง อันนี้ก็กำไลแผงก็คือกำไลข้อมือเนี่ยฮะแต่ฝังดอกเล็กๆไปนี่ไงจะแต่ทำ
ค่ะ
อืม
ดอกเล็ก ๆ แล้วก็มาฝัง
อ๋
อยากได้ไว้ใน
ไว้เห็นไหม
อ
ครอบครองเหลือเกิน
สวยเนาะใส่ไปเดินตลาดสวยน่า
อ่า
สวย
อันนี้คือความพิเศษของตัวนางอย่างหนุมานก็ปาก
ดู
อ่า
ค่ะ
ใหม่แต่นี้หนุมานเนี่ยก็คือเป็นลิง
อ่าเชิญหนุมานบ้างค่ะ
อ่า
เป็นลิง
ค่ะ
กระบวนลวดลายที่ออกแบบก็จะเป็นลายที่เป็นลายดอกไม้ลายนี้ก็จะไม่ละเอียดเท่าตัวนาง
ค่ะ
แต่ว่าตัว
ค่ะ
แต่ว่า
หนุมานนี่จะโดดเด่นทางไหนมากที่สุดคะ
โดดเด่นก็คือเรื่องของนี่เสื้อก็จะเป็นขนหัวลิง หัวหนุมานนี่ก็ทำใหม่นะ
อือ
ทำไม
ทำใหม่แต่ให้ได้ทรงให้สวยกว่าหัวโขนที่มีอยู่ทั่ว
หือ
ๆ ไปให้ประณีตกว่าเดิม
ต่างยังไงคะจะอ๋อ ความประณีตแล้วก็วัสดุ
ความประณีตวัสดุที่ใช้อย่างเงี้ย
อื
ทำยาก
ฮะ ความ
ม
นะหัว
ยากเนี่ย
อ๋อ
โขน
เนี่ย
เคยทำใช่ไหมเนี่ย
น่ะเคยทำ
นี่เป็นเด็กก็ว่าเคย
ใช่ไหม
เคยทำ
ทำเห็นไหมฮะเนี่ยลวดลายก็ออกผูกลายอาจารย์วีรธรรมก็ผูกลายให้
อืม
ถ้าเป็นลิงเออเป็นลายที่เป็นใบไม้ต้นไม้
ค่ะ อ๋
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่อนช้อย
อ
ออนช้อย
แต่ว่าดูผู้ชาย
ค่ะ
ใช่ดู
อ
อ่า
ผู้ชายอะลองใส่หัวดูซิลำทำท่าดู
า
แสดงว่า
ปุ๊บ
ทำท่าด้วย
หัวโขนแต่ละแต่ละแต่ละหัวนี่จะต้องเหมาะกับผู้ที่ใส่
ใช่แล้ว
จะ
อื
ก็จะมี
ต้องวัดขนาดศีรษะของผู้ที่
ม
ใช่แล้วก็มีลักษณะต่างกัน
ใส่ด้วย นี
นี่
เนี่ย่
พอใส่ปุ๊บ
อ่า เป็นลิง
มา
ออกเลย
เลย
เลยอ่
ออกเลย
อาจจะดูนาง
า
นี่นางสุวรรณมัจฉาหน่อยค่ะ
เอานางทำท่าที่ลูกอานางสุพรรณมัจฉาอ่าใกล้ๆกัน
อันนี้เขามีเขามีหาง
คู่กันค่ะคู่กัน
อ่าคู่กัน
ข้างหลังด้วยเมื่อกี้
ออ
อ่าจับนางถ้าโพสจับนางนิดนึงลูกอ้าว
สวย
อ่า
นี่อันนี้เขาเรียกว่าท่าอะไรคะ
นี่เขา
ถ้าจับนางสุพรรณมัจฉา
อาจารย์ อ๋อ
อันนี้
อ่า
ท่าจับนาง
เป็นแบบฉากเข้าคู่
เข้าคู่กัน
อ๋
อื
นี่ฮะลิงสุพรรณ
อ
ม
มัจฉามีหางข้างหลังนี่นะฮะ
มีหางข้างหล
อธิบายหน่อยค่ะ
เนี่ยก็
ัง
อาจารย์
คือว่านางสุพรรณมัจฉาเป็นลูกของทศกัณฐ์กับนางปลา
อ๋
อ๋
อ่าก็เลยต้องมี
อ
อ
หางเป็นนางเงือกและหางเนี่ย
หางก็กระดิกได
นาง
เคลื่อนไหวได้เนี่ยเห็นไหมฮะเว
้
โอ้โห
ลาลำไปเนี่ยหางก็จะกระดิกไปตามตัวผู้ลำได้
มีลวดลายด้วยค่ะ
มี
อืม
อาจารย์
ลวดลายด้วยเพราะเป็นงานศิลปะไทยนี่เขียนทั้งหมดนะฮะอันนี้ก็เขียนก็คือเขียนทีละลายลงไป
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
นะฮะ คือทุกอย่างต้องประณีตทุกอย่างนะฮะ
อืม
ค่ะ
เพราะ
ค่ะ
อาจารย์
ถือว่าเป็นของที่สมเด็จพระราชินีทรงพระราชทาน แล้วก็ต้องเป็นของประณีตงดงาม
ค่ะ
ค่ะแล้ว
อ๋อแล้วแล้วเมื่อสักครู่ครูไก่บอกว่ามีการออดิชั่น
นะ ใช่ครับ
เป็นยังไงคะ
อืม
ออดิชั่นยังไงคะ
ก็คืออันนี้เป็นแนวความคิดของคุณคุณต้นนะครับ หม่อมหลวงปิยพัฒน์พิรมภักดีนะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าเออท่านก็เป็นคณะกรรมการ เป็นรองผู้อำนวยการการแสดงโขนบอกว่า อยากจะให้เยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยได้มาสืบทอดกระบวนการไม่ใช่เอาแต่ครูมาเล่น
อืม
เพราะว่าต่อไปถ้าครูตายไปแล้วเนี่ย
ใครจะแสดง
ใครจะมาเล่น
โอ้
แทน
ส่วนใหญ่
ต่อ
ไม่ม
พอเรื่องที่
อีก
ี
แบบ
เออ
ดังๆเป็นระดับประเทศจะต้องเป็นครูเท่านั้นที่จะเล่น
อ่าครูหรือศิลปินที่มีชื่ออะไรเงี้ยก็ทำการคัดเลือกเด็กรุ่นใหม่
อืม ค่ะ
เพื่อจะมาทำการสืบทอดกระบวนเทคนิคกลเม็ดเด็ดพรายต่างๆ
ค่ะ
ก็จะมีการคัดเลือก ปีนี้รู้ไหมว่าประกาศไปเนี่ยมีคนมาเท่าไหร่
หุยขนลุก
เท่าไหร่คะครูไก่
แอบมา
400 กว่าคน
อู้
ทั้งพระทั้งนาง
คัด พระนางยักษ์ลิง แล้วคัดกันคือเอาแค่ได้เราให้มีทุนพระราชทานให้ด้วยเอาเด็กรุ่นใหม่ที่จะได้เล่นเป็นตัวเอกเนี่ย17
ค่ะ ค่ะอาจารย์
คน
ค่ะ
สิบเจ็ดคนจากสี่ร้อยเหรอคะอาจารย์
17 คน 400 คนมาทั่วประเทศ
โอ้โห
เราใช้เวลา
เหนื่อยนะคะพี่ฟลุ๊ก
คัดเลือก
นี่เลยค่ะ เลยต้องหยิบไมค์ขึ้นมาเพื่อที่จะสัมภาษณ์
สัมภาษณ์ใช่
คัดเลือกสองวันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
วันละวันละจนถึงสี่ทุ่มทุกวันเลยสิบโมงถึงสี่ทุ่ม
ค่ะอาจารย์
ค่ะ 10โมงถึง4ทุ่มอาจารย์นั่งตาแฉะเลย
ใช่แหละ ถ้าแฉะ
นะคะ ส่วนคนที่ไปออดิชั่นหรือไป casting
ค่ะ
ครับผม
ต้องถามสองคนนี้
ครับ
ว่ารู้ข่าวการ
สัมภาษณ์หน่อย
casting หรือว่าออดิชั่นนี้ได้ยังไงคะ
อ่าคุณน็อตค่ะ
ก
คุณน็อต็ก่อน
มาจากการโฆษณาแล้วก็ป้ายประชาสัมพันธ์ครับ
ค่ะ ก็เลยเข้าไปออดิชั่น
อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะ แล้วคุณเซฟล่ะคะ
ก็ทราบจากเพื่อนแล้วก็อาจารย์ที่สถาบันค่ะ
ค่ะอยู่สถาอยู่สถาบันไหนกันบ้างคะ
อืม
เออสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ค่ะ
อ๋อที่เดียวกันที่
ด้านนี้โดยเฉพาะ
ที่เดียวกันครับ
เดียวกัน
ที่เดียวกัน
ครับ
ทีนี้เป็นเด็กรุ่นใหม่ต้องถามนิดนึงค่ะ ว่าอะไรทำให้สนใจเข้ามาเรียนทางด้านนี้และสนใจทางด้านนี้
อืม
เอ่อที่ทำให้มาในด้านนี้เพราะว่าใจรักด้วยครับรักศิลปะแล้ววัฒนธรรมความเป็นไทยของเราครับแล้วก็เห็นคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมครับ
เรารักมาตั้งแต่เด็กเลยไหมคะ
ก็ตั้งแต่เด็กครับผมเรียนโขนตั้งแต่ตอนป .4 ครับ
ป .4 ป
โอ้โ
ครับ
.4 นี้พ่อแม่บังคับให้ไปเรียนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ห
ก็เห็นน้องรำครับก็
โอ
เห็นน้องรำ
้
เลยอยากจะรำ
น้องรำไทย
เลยอยากจะรำตาม
ตามแต่ตอนแรกก็ รำเรียนรำก่อนครับแล้วอันนี้แม่แม่บอกว่าผู้ชายต้องเรียนโขนครับเลยก็เลยมาฝึกโขนครับ
อ๋อเรียนรำก่อนแล้วแม่บอกผู้ชายต้องเรียนโขน
อืม
ครับ
กำลังจะถาม
แมนขึ้นมาหน่อยนึงเข้มแข็งหน่อย
กำลังจะถามอยู่เนี่ยแหละว่าปกติเนี่ยผู้หญิงเขาจะชอบรำกัน
อ่า
อืม
อะไรแบบนี้แล้วเราเป็นผู้ชายอ่ะทำไมถึงมาทางด้านนี้ล่ะ
ใช่
โขนมันผมว่ามันต้องฝึกทั้งกำลังกำลังกายครับมันทำให้ร่างกายแข็งแรงครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาผู้หญิงมารำก็มัน
ไม่ได้
ไม่ได้ผมว่าไม่ได้ครับมันต้องฝึกทั้งกำลังกายการเต้นเสาถีบเหลี่ยมไม่ต้องใช้ความอดทนอย่างสูงครับ
อืม
แล้วก็ต้องใช้เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
กล้ามเนื้อในการฝึกโขน
ใช่
ด้วย
ค่ะ
วันหนึ่งเราเรียนโขนในวิชาเอกสามชั่วโมงนะเขาต้องเต้นเสากระทืบอยู่อย่างนี้จนเหงื่อออกแล้วก็วิ่งรอบสนาม
ค่ะ ท่าท่า
แล้ว
เต้นเสา
ไหนนะคะ
เป็นลิง
ยังไงคะอาจารย์
ท่าไหนคะ
อ่ะเต้นเต้นเสานะอ่ะมา
แนะนำหน่อยค่ะ อ่าเดี๋ยวฝากหัวโขนไว้หน่อยนะคะ
อ่ะมา เนี่ยฮะ
อันนี้คือท่ายังไงคะอาจารย์
ถ้าเต้นเสาเนี่ยเราฝึกแต่มหนึ่งเนี่ย
โอ้โห
ก็เต้นไปเรื่อยๆครูก็จะให้เต้นไปเนี่ยครึ่ง
อยู่
ฝึก
ชั่วโมง
อย่างเงี้ย
อยู่อย่างเงี้ย
ฝึกยัง ได้ในส่วนไหนคะอาจารย์กล้ามเนื้อ
อยู่ ส่วนขากำลังขา เพราะว่าเดี๋ยวขามันต้องมีหย่องมีเหลี่ยมไง
ค่ะอาจารย์
นี่ถ้าเกิดว่าเราไม่เป็นแล้วเราทำแบบนี้นะสักสามนาทีเอาไม่ต้องถึงห้า
อ่ะพอ
เดินท่านั้นเลย
สามนาทีแล้วเดินออกไปไม่ได้แล้ว
เดินท่านั้น
แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้ก็เวลาฝึกโขนต้องอดทนอย่างตัวลิงเขาจะหนักกว่าเพื่อน
ค่ะ
เพราะ
อืม
ค่ะ
ต้องหกเขมรตีลังกาฉีกขาด้วย
อือหือ
คือเขา alert ต้อง alert แบบอืม
อ่าต้อง alert ครูก็ต้องวิ่งให้กระโดดให้อะไร
ต้องดัดแขนไหมคะอาจารย์
เอาดักสิเอามาเซฟมาเอามือมา
ดัดยังไง อ๋อ
นี่นะ
อุ้
นี่ก็ดังดัดข้อมืออย่างเงี้ย
ย
อันนี้คือส่วนของละคร
มันกระดูกจะหักค่ะอาจารย์
เนี่ย ก็ต้องดัดแขนเพราะลำไทยมันต้อง
กรี๊ดเลย
ไหนไหนไหนดูสิ
อาจารย์ไม่ได้ค่ะโอ้ย
โอ้แข็งมาก
แข็งไหมคะอาจารย์
แข็งเอา
หนูหนูยัง
โอ้แข็งมาก
เนี่ยดูความรู้สึกนะ
พอได้แต่หนูแต่หนูไม่ถึงขั้นนั้นหนูยังพอได้ยัง
แต่แขนโอ้เนี่ยแข็ง
เนี่ย
พอได้
ต้องปลายมือแล้วเวลาดัดต้องดัดแบบเอาหนีบหนีบศอกด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
แข็ง อ่า นี่สอบก็มีมันมีฝึกตัวเอง
กดศอกด้วยเพราะว่าแขนจะตรงและสวยใช่ไหมคะ
ใช่
อ่
ใช่ แล้วแข
อาจารย์
า
นจะให้เป็นอย่างนี้ ให้มันเป็นรูปทรงนี้ให้มันเป็นแขนขึ้นไปอย่างนี้เพื่อเป็นเส้น
โอ้โห อ๋อ เคยแบบดัดเอาเข่าหนีบใช่ไหมคะอาจารย์โอ้โห
ใช่ใช่แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็บางทีก็กดลงไป เพื่อจะให้แขนเป็นรูปทรงนี้
โอ้โห
โอ้โ
หงายขึ้นมา
โอ้โหโอ้โ
ใ
ห
ห
ห้ตัวนี้มันเป็นเส้นอ่อนไง
โอ้โห
สะบัด
ค่ะ
เหมือนเหมือนเป็นแบบเส้นโค้ง
ขึ้นไปอย่างนี้ อ่าลำไทยก็เป็นเส้นโค้ง
ค่ะ โอ้โห
คุณเซฟคะยากไหมคะเพราะว่าผู้หญิงจะต้องโดนดัดเยอะกว่าใช่ไหมคะ
ถามหน่อย ค่ะ
ค่ะก็ยากค่ะก็คือต้องใช้ความอดทนอย่างสูงก็อันนี้ก็เรียนมาตั้งแต่มหนึ่งช้ากว่าน้องน้องน็อตนิดนึงค่ะ
มหนึ่ง อะไรทำให้สนใจทางด้านนี้คะ
ก็ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วก็คุณแม่ค่ะคุณแม่ชอบรำแต่ว่าเป็นคนขี้อายก็เลยพอลูกเรียนก็เลยส่งเสริม
ก็เลยแบบว่า
มาทาง
ลูก
ยัดให้ลูก
ลูกแทน
ใช่เลย
ลูก
ไปลำเลยลูกไปลำ
ส่งเสริมลูก
ลูกจะต้องทำแทนฉัน
อ่า
ค่ะแต่
เออ
เออ
ลูกก็ชอบด้วยค่ะ
ลูกก็ชอบ
น่ะ
ใช่
ด้วย
อ่าชอบนี่มันมีสองกรณีนะ เด็กที่มาเรียนเนี่ยหนึ่ง
ค่ะ
พ่อแม่ชอบแต่ลูกไม่ชอบ
ค่ะ อ่า
ส่งมาเรียนมสามเด็กออกแล้ว หรือมหนึ่งเด็ก่
ก็ใช
ไม่ไหวแล้วทีนี้ต้องเอาเอาความรักของ
ความอดทน
คน
เขาจริง ๆ นะฝากพ่อแม่บิดามารดานะผู้
ค่ะอาจารย์
บางทีพ่อแม่ยัดเยียดให้
ปกครอง ปู่ยายเป็นลิเกมาเก่าอยากจะให้หลานได้ลำเอามาแล้วเด็กมันไม่ชอบอ่ะมันหนีอ่ะ
แต่ละ ค่ะ
เขา
โอ้
แล้วมาโดนครู
ก็ไม่ได้ใส่ใจจริงๆ
ใช่ไม่ใส่ใจจริง
ใช่แล้ว
ๆ มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม อื
ค่ะอาจารย์แล้วถ้า
อ่า
ม
เยาวชนบางคนคิดว่าแก่แล้วมสี่มห้าอยากจะมาเรียนทันไหมคะ
ทานเขามีโรงเรียนพิเศษมีอะไรหลายที่นะ
ทัน อื
อย่าง
ม
อืม
เช่นมมสามมสี่เขาก็มีเปิดรับอยู่เด็กที่เรียนโขนแต่ใจรักจริง
ค่ะ
ๆ นะ
ค่ะ
อื
อะไรเงี้ยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าที่สถาบันของอาจารย์เนี่ยค่ะถ้าคนที่อยากจะเรียนจะต้องเตรียมความพร้อมยังไงคะ
ถ้าเรียนอย่างในสถาบันเราเราเริ่มตั้งแต่ชั้นมหนึ่ง
มหนึ่ง
อ่าก็คือเข้ามาก็คือเด็กส่วนใหญ่จบป .6 มาเข้าสู่ระบบเนี่ยก็ชอบเข้ามาเรียนมาสอบที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเรียนไปตั้งแต่ม .1 ม .2 ม
อ๋อ
.3 ม .4 ม .5 ม .6 จบแล้วก็ไปสถาบันบัณฑิตพัฒนาศิลป์ก็จะเรียนปริญญาตรี
ค่ะ ก็จะมีเรียนต่อเลย
เรียนต่อเลยแล้วก็มีปริญญาโทด้วยเดี๋ยวนี้เราเปิดปริญญาโทให้
อืม ค่ะ
คือบางทียาวนานเลยฮะในเซฟเรียนกี่ปีสิบปีเหมือนกันจบก็สิบปี
โอ้โห โอ้
ก็อยู่ด้วยกันมาตลอดเนี่ยฮะเห็น
ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ตัวเล็กๆจนถึง
ตอนนี้ก็ยังตัวเล็กอยู่
โต ยังตัวเล็กอยู่จนนี้จบเป็นอาจารย์แล้ว จบปีที่แล้ว
เป็นอาจารย์แล้วด้วยเออ
อ่าเขาก็เรียนมามหนึ่งมสองก็เห็นกันมา
เก่งมาก
ก็เลี้ยงดูกันมา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ถือว่าต้องใจรักด้วย
อืม
อ่าใจ
ที่จะ
ค่ะ
รัก
ทำในสิ่งนี้
ที่
บางคนเนี่ยอยู่นานๆไปก็เบื่อ ก็อยากจะออกไปเปลี่ยนสายเปลี่ยนอาชีพอะไรเงี้ยก็
ค่ะ
ค่ะ
มีฮะ
อ่ะ เดี๋ยวเราให้ทั้งหนุมานและสุวรรณมัจฉาไปนั่งแล้ว
ค่ะโอเค
กลับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราคุยกันต่อ
ไปแท่นที่เดิม
ด้านหลังก่อนอ่า
กลับไปขึ้นแท่นเหมือนเดิม
สวยงามมากสวยงามมากค่ะคือเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะต้องอนุรักษ์ไว้แต่ว่าเราจะบอกว่าทั้งหมดนี้คือสิ่งใหม่ที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ย
เชิญค่ะอาจารย์
อืม
เข้าไปเข้าไปดูเข้าไปเห็นแล้วอยากให้ไปพูดต่อไปบอกต่อ
ใช่ ใช่ฮะ
นะคะเป็นวัฒนธรรมของไทยเองเรื่องของการฝึกซ้อม
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
ฝึกซ้อมกันมานานขนาดไหนคะในชุดจองถนน
จองถนนเนี่ยเราเริ่มฝึกมาหนึ่งเดือนแล้ว
อืม
ตั้งแต่เดือนกันยายนมานี่นะฮะ
โอ้
ค่ะ
คือกันยามาเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ตุลาแล้วก็ฝึกซ้อมสองเดือน
แล้วเราจะ
แล้วเข้าเดี๋ยวจะเข้าโรงละครไปฝึกซ้อม
แสดงจริง
แสดงจริงเนี่ยเมื่อวันวันที่ 2 พฤศจิกายน ถึงวันที่
อืม
30 พฤศจิกายน
ค่ะ
หนึ่ง
ที่
อาจารย์
เดือนเต็ม
หนึ่งเดือนเต็มๆที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
ๆค่ะ
แต่ว่ารายละเอียดต้องโทรถามที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์หรือดูในเว็บไซต์ก็ได้
อ๋อ
โทรไป
เดี๋ยวคุณ
ไทย
ที่ไอไทย
เดี๋ยว
ทิคเก็ต
ทิเก็ตเมเจอร์เนี่ย
คุณป้าถามอีกคุณป้าถามอีกว่าไทยทิเก็ตเมเจอร์
ที่อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนก็
ค่ะ
ให้ลูกให้หลานโทรก็ได้
คือ
อ่
อ่าโทรหรือ
อ่า
า
ดูก็ได้ แต่เดี๋ยวคุณป้า แต่ว่าต้องรีบจองหน่อยนะ คือต้องเข้าใจว่าบ้านเราอ่ะไม่ค่อยมีวัฒนธรรมของการจองตั๋ว
ค่ะ
ใช
เรานึกถึงจะอยากดูหนังวันนี้
อืมอยากไปดูไปเลย
ฉันก็เดินไปซื้อตั๋ว
เราจะไปดูวันนี้
ใช
ฉันอยากจะดูนี่การจองตั๋ว
่
ทุกวันนี้เราใช้ระบบการจองไว้ก่อน คือถ้าไปซื้อใกล้ๆมันอาจจะไม่มีมันเต็มเพราะผล
อ่
ค่ะ
งานที่ผ่านมาเรา
า
เราพบแล้วว่ากรุณาอย่าไปซื้อหน้างานมันไม่มี
มันเต็ม
เดี๋ยว
ขายมัน
อ่
เดี๋ยวจะได้นั่
เต็ม
า
งที่พิเศษใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็วันก่อนเช็คเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งประชุมแล้วเช็คยอดบัตรตอนนี้บางรอบเต็มแล้วนะครับ
ตอนนี้จำหน่ายแล้ว
โอ้
จำหน่ายแล้วฮะจำหน่ายมาเดือนกว่า
มีทั้งหมดกี่รอบคะอาจารย์
สามสิบรอบ
อ๋อแต่ใกล้เต็มแล้ว
วันละหนึ่งรอบ
วันละหนึ่งหรือสองรอบ ถ้าเป็นเสาร์
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็สองรอบอืม
สองรอบฮะแต่วัน
อ๋อ
ยกเว้นวันจันทร์กับวันอังคารเพราะว่าจันทร์อังคารเนี่ยก็จะเป็นพักผ่อนนักแสดงพัก
อืม
แล้วก็มีรอบนักเรียนนักศึกษาเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
อืม
อู้
หนูเป็นนักเรียน
ไม่ได้แล้วค่ะพี่ฟลุก <laughs> หน้าเราฟ้องนะคะไม่ได้ค่ะ
ก กศนค่ะ
อ๋อ
มีบัตรนักเรียนไปด้วยนะ
อ๋อ
ร้อยยี่สิบบาท
ไม่มี
มีค่ะแต่มันหมดอายุไปแล้วใช่ไหม
เองคณะ
สักห้าปีได้แล้วเนาะ
อ่านี้ตอนเนี้ยคือตอนนี้เราก็ดำเนินการซ้อมนะฮะทำเครื่องแต่งกายใหม่อีกนะ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้กำลังเร่งปักอยู่เพราะว่าอย่างชุดบางชุดมันเล่นมาห้าปีแล้วมันเริ่มโทรมแล้วก็ต้อง
อืม
ค่ะ
ทำขึ้นมาใหม่
ทำใหม่
อ๋อ
ฉากแสงเสียงกำลังเตรียมการอยู่
ตอนนี้ไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละคะอาจารย์
คน ก็ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ละ
หกสิบละ
อืม
กลางเดือนหน้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตอนแสดงนู่นนะ
อ่า
ตอนนี้เฉพาะฉากเนี่ยเราเอานักศึกษาเพาะช่าง
โอ้ค่ะ
มีนักศึกษาเพาะช่างมาเพ้นเป็นจิตรกรรม
อืม
แล้วก็มีนักเรียนศิลปาชีพที่ศูนย์ศิลปาชีพก่อเกิดมาทำเรื่องงานประติมากรรม
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
อ่าก็เฉพาะฉากทีมงานฉากก็ประมาณร้อยกว่าคน
แล้วนัก
อืม
ทีมงานนักแสดงอีกเท่าไหร่รู้ไหมฮะหกร้อยกว่าคน
แสดง
หกร้อยกว่าคน
โอ้โห
นี่แล้วแล้วอย่างนี้มันต้องแต่งหน้าแต่งองค์แต่งตัวเต็มที่อย่างอย่างหนุ
อ๋อ เยอะมาก ใช่
ฮะ
มานอย่างเงี้ยค่ะจะต้องเย็บ
ใช่
ใส่เข้าไปเนี่ยจะต้องใช้เวลาต่อหนึ่งชุดนานไหมคะ
อืม
หนึ่งชุดเนี้ยถ้าฝีมือช่างจริง ๆ คือประมาณสามสิบนาทีต่อหนึ่งชุด
โอ้เพราะอาจารย์
ถ้า ถ้าทำแบบชำนาญเลยนะ
ฮะ ชำนาญนะ
ชำนาญสามสิบนาทีถ้าเราทำให้สามวันยังเย็บไม่เสร็จ
สามสิบนาที สามวัน ทำไม่ต้องแสดงแล้วค่ะ
ค่ะ ไม่ต้องแสดงกันพอดีแล้วอย่างชุดนางล่ะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนกันก็ประมาณสามสิบนาที ถ้าชำนาญนะ
สังเกตนะตรงนี้นะเท่ากันเป๊ะเลยนะคะตรงจีบนะคะ
ค่ะ เออ
จีบ
จีบเท่ากันเป๊ะ
เท่าเลย เพราะว่าอาจารย์บอกว่าทุกครั้งที่ใส่ต้องเย็บใหม่ทั้งหมดนะคะ
ใช่ ใช่
อืม
เย็บมือด้วย
ใช่เย็บ
อืม
ค่ะ
มือทั้งหมดเพราะว่าตัวคนไม่เท่าก็ต้อง
ให้พอดี
ให้รูป
ไม่ค่ะ
อืม
ค่ะได้รูปอืม
ได้รูปฮะเพราะของเราเป็นงานปักงานประณีตทั้งหมดฮะ
ค่ะอาจารย์
อืมนี่นะคะ
โอ
นี่คือน้ำจิ้ม
้ นี่อร่อยแล้วนะ
ถ้าเกิดอยากได้อาหารจานหลักจะต้องเป็นเดือนพฤศจิกาย
ค่ะ
ใช
น
ค่ะ
่
นะคะไปชมกันให้ได้
ค่ะ
อย่าให้วัฒนธรรมที่ดีงามสวยงามแบบนี้มันเลือนลางจางหายไปจากการที่เราไม่สืบทอด
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วอยากให้ครูไก่ทิ้งท้ายถึงวัฒนธรรมดีๆแบบนี้ค่ะ
ก็ฝากไว้นะครับว่าโขนชุดนี้เป็นชุดพิเศษนะครับ ด้วยพระบารมีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ เราเรียกว่าเป็นโขนพระราชทานคือทรงทุ่มทั้งพระราชทรัพย์กำลังใจนะฮะเพื่อจะให้คนไทยทุกคนไม่ใช่เฉพาะเราฮะสำหรับคนไทยทุกคนไปดูไปชมกันนะเป็นขวัญตาในช่วงชีวิตหนึ่งของท่านนะฮะดูแล้วจะไม่เสียใจนะฮะคุ้มต่อคุ้มมากเลยครับ
อืม
ครับ
อืม
คุ้มมากๆนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจจะสำรองที่นั่งนะคะ
ค่ะ
เบอร์โทรอยู่ทางด้านล่างค่ะไทยทิเก็ตเมเจอร์นะคะ หรือว่าจองในเว็บไซต์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆ แล้วก็ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยที่สละเวลามาพูดคุยกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะน้องน็อตและน้องเซฟ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังไงเราจะติดตามเรื่องนี้และทำข่าวมานำเสนอคุณผู้ชมด้วย วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะฟลุกนะคะน้องหญิงครูไก่และนักแสดงทั้งสองท่าน
ค่ะ น้องเซฟน้องน็อตค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อ Crystal view, I sing to, and in my sleep, you softly speak. In stormy seas or sunny blue, I remember to trust in you.